พราหมณ์ร้อยแปดคนมาฉันโภชนาหารแล้วทำนายพระลักษณะว่าพระกุมารมีคติเป็นสองคือ ถ้าได้ครองฆราวาสจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชครองแผ่นดิน มีสมุทรสาครสี่เป็นขอบเขต ถ้าออกทรงผนวชจักได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสดาเอกในโลก และขนานพระนามว่าสิทธัตถกุมาร แต่มหาชนมักเรียกตามพระพระโคตรว่าโคตมะ ประสูติได้เจ็ดวันพระมารดาสิ้นพระชนม์ ฝ่ายพระนางเจ้ามายาผู้เป็นพระมารดา พอประสูติพระโอรสได้เจ็ดวัน ก็สิ้นพระชนม์ พระเจ้าสุทโธทนะจึงทรงมอบพระราชโอรสให้แก่พระนางประชาบดีโคตมี พระมาตุฉาเลี้ยงต่อมา ภายหลังพระนางนั้นมีพระราชบุตรพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่านันทกุมาร มีพระราชบุตรีพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่ารูปนันทา พระชนมายุเจ็ดปี ขุดสระโบกขรณีสามสระ เมื่อสิทธัตถกุมารทรงเจริญพระชนมายุได้เจ็ดพรรษา พระราชบิดาตรัสให้ขุดสระโบกโบโบคะ
โบกรณี
โบกขรณีในพระราชนิเวศสามสระ ปลูกอุบลบัวขาบสระหนึ่ง ปลูกปทุมบัวหลวงสระหนึ่ง ปลูกบุญทลิกบัวขาวสระหนึ่ง ให้เป็นที่เล่นสำราญ พระราชหฤทัยของพระราชโอรส ครั้นพระราชกุมารมีพระชนพระชนเจริญ ควรจะศึกษาศิลปวิทยาได้ จึงทรงพาไปมอบไว้ให้สำนักครูวิศวามิตร พระราชกุมารทรงเรียนได้ว่องไว จนสิ้นความรู้ของอาจารย์แล้วได้แสดงให้ปรากฏแก่หมู่พระญาติ ไม่มีพระกุมารอื่นจะเทียมถึง พระชนมายุสิบหกพรรษา อภิเษกพระราพระชายา เมื่อพระราชกุมารทรงเจริญทรงเจริญวัย มีพระชนมายุได้สิบหกปี ควรมีพระเทวีได้แล้ว พระราชบิดาตรัสสั่งให้สร้างปราสาทสามหลัง เพื่อเป็นที่เสด็จแห่งอยู่แห่งพระราชโอรสในสามฤดูคือ ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วได้ตรัสขอพระนางยโสธรา บางแห่งเรียกพิมพา พระราชบุตรีของพระเจ้าสุปพุทธะในเทวทหนคร อันประสูติแต่พระแต่นางอมิตาพระกพระกสิทธิพระกนิษฐภคินี พระองค์ของพระองค์มาภิเษกเป็นพระชายา ฝ่ายพระราชกนิษฐภาดาพระเจ้าของพระเจ้าสุโธทนะนั้น สุโกธนะสากยะมีโอรสองค์องค์หนึ่งทรงพระนามว่าอานนท์ อมิโตทนะสากยะมีโอรสสองพระองค์ทรงนามว่ามหานามะหนึ่ง อนุรุทธะหนึ่งมีธิดาหนึ่งองค์ทรงนามว่าโรหินี นางอมิตาพระราชกนิษภคินีเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุปพุทธะ ประสูติราชบุตรองค์หนึ่ง ทรงนามว่าเทวทัตราชบุตรีองค์หนึ่งทรงนามว่ายโสธราหรือพิมพาพระยาพระชายาของสิทธัตถกุมารพระกุมารและพระกุมารีในศากยวงศ์นั้นทั้งสองสายนั้น ทั้งสองสายนั้นเจริญขึ้นโดยลำดับลำดับดังนี้แล
อืมเจ็ดสี่
ปริ
ออกบรรพชา
ปริเฉทที่สี่เสด็จออกบรรพชา สิทธัตถกุมารเสด็จอยู่ครองฆราวาสราชสมบัติตราบเท่าพระชนมายุยี่สิบเก้าพรรษามีพระโอรสประสูติแก่พระนางยโสธราพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าลาหุลกุมารวันหนึ่งได้ทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตายและสมณะอันเทวดาแสร้งนิมิต ไว้ให้ระหว่างทาง เมื่อเสด็จประพาสพระราชอุทยานสี่ละวาระโดยลำดับกันทรงสังเวชเหตุได้เห็นเทวทูตสามข้างต้นยังความพอพระพระหฤทัยในบรรพชาให้เกิดขึ้นเพราะได้เห็น สมณะในเวลากลางคืนทรงม้ากัน
กันทกะ
กันทกะมีนายฉันนะตามเสด็จถึงฝั่งแม่น้ำอโนมา ตรัสสั่งนายฉันนะให้นำม้าพระที่นั่งกลับคืนพระนครแล้วทรงตัดพระเมาลีด้วยพระขรรค์อธิษฐานเพศเป็นบรรพชิตณที่นั้น ส่วนไตรจีวรและและบาท คณิกาพราหมณ์
คติการพรหม
คติการพรหมนำมาถวาย
คณิกาคณิกาการพรหมนำมาถวาย ปริเฉทที่สี่ที่ห้าตรัสรู้ พระมหาบุรุษทรงบรรพชาแล้วเสด็จประทับแรมอยู่ที่อนุปิยอัมพวันแขวงมัลละชนชนบท ช่วงเวลาราวเจ็ดวัน ได้เสด็จผ่านกรุงราชคฤห์ พระเจ้าพิมพิสารพระราชพระเจ้ามคธ ได้เสด็จมาพบเข้าตรัสถามถึงชาติสกุลแล้วตรัสชวนให้อยู่ จะพระราชทานอัจฉริยยศยกย่องพระองค์ไม่ทรงรับ แสดงพระประสงค์ว่ามุ่งจะแสวงหาพระสัมมาสัมโพธิญาณพระเจ้าพิมพิสารทรงอนุโมทนาแล้วตรัสขอปฏิญาณว่าตรัสรู้แล้วขอให้เสด็จมาเทศนาโปรด ต่อจากนั้นพระมหาบุรุษได้เสด็จไปอยู่ที่สำนักอาลา
อาลาดาบท
อาลา ดาบท กา
กาลามโคต
กาลามโคตและอุทกดาบสรามบุตร ซึ่งมหาชนนับถือว่าเป็นคณาจารย์ใหญ่ ขอศึกษาลัทธิสมัยของท่านทั้งสอง ได้ทรงทำทดลองในลัทธินั้นทุกอย่างแล้วเห็นว่าไม่ใช่ทางพระสัมมาสัมโพธิญาณ จึงเสด็จจาริกไปในมคธชนบท บรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทรงพระราชดำริเห็นว่าประเทศนั้นควรเป็นที่ตั้งความเพียรของกุลบุตร ผู้มีความต้องการด้วยความเพียรได้ จึงเสด็จประทับอยู่ที่นั่น ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา ทรมานพระกายให้ลำบากเป็น กิจยากที่จะกระทำได้ ทุกรกิริยาวิธีทุกรกิริยาสามวาระ วาระแรก ทรง กดพระทนด้วยพระทน กดพระตาลุด้วยพระชิวหาไว้ให้แน่น จนพระเสโทไหลออกจากพระกัญชะ ได้เสวยทุกขเวทนาอันกล้า ครั้นทรงเห็นว่าการทำอย่างนั้นไม่ใช่ทางตรัสรู้ จึงทรงเปลี่ยนอย่างอื่น วาระที่สอง ทรงผ่อนกลั้นลม อัสสาสะ ปัสสาสะ ไม่ให้ลมหายใจเดินสะดวกทางช่องพระนาสิก และช่องพระโอษฐ์ ได้เสวยทุกขทุกข ทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า ก็ไม่ได้ตรัสรู้ จึงทรงเปลี่ยนอย่างอื่นอีก วาระที่สาม ทรงอดพระอาหาร ผ่อนเสวยแต่ละวันน้อยลงน้อยลงบ้าง เสวยพระอาหารละเอียดบ้าง จนพระกายเหี่ยวแห้ง พระฉวีวรรณเศร้าหมอง พระอัฐิปรากฏทั่วพระ กาย ภายหลังทรงลงสัน สันนิษฐานว่าการทำทุกรกิริยาไม่ใช่ทางตรัสรู้แน่แล้ว ได้ทรงเลิกเสียด้วยประการทั้งปวง กลับเสวยพระอาหารโดยปกติ ได้ทรงอดอีกไม่ทรงอดอีกต่อไป